สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
การกวาดล้างจบสิ้นลงภายในเวลาไม่นาน เจตจำนงสังหารของเจียงอี้ได้ผลเกินความคาดหมาย ในเมื่อมันสามารถสะกดข่มได้แม้แต่ปีศาจน้ำแข็งที่เป็นสัตว์อสูรระดับสองขั้นสูงสุดก็คงไม่ต้องพูดถึงสัตว์อสูรทั่วไปที่มีเพียงไม่กี่สิบตัวเหล่านี้ ด้วยพลังของเจตจำนงสังหารฝูงสัตว์อสูรเหล่านี้ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมสยบและถูกสังหารพวกมันไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้แม้แต่วิชาอสูรเพื่อเอาชีวิตรอด ข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือการที่เจียงอี้ไม่สามารถควบคุมเจตจำนงสังหารได้ดั่งใจปรารถนา เขาสามารถเปิดใช้มันได้ก็จริงแต่เขาก็ยังไม่รู้ถึงวิธีที่จะออกจากสภาวะนี้ ท้ายที่สุดจ้านอูซวงก็ต้องหาทางลงมือและลากตัวเจียงอี้กลับมา แม้จะเป็นเช่นนั้นจ้านอูซวงและเฉียนว่านก้วนก็สามารถสัมผัสได้ถึงเงินทองที่กำลังไหลมาเทมาความเร็วในการล่าของเจียงอี้นั้นรวดเร็วอย่างมากซึ่งมีเพียงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวเท่านั้นที่เทียบได้ เจียงอี้สลบสลายอยู่ครึ่งค่อนวันก่อนที่จะรู้สึกตัวเฉียนว่านก้วนสั่งให้คนไปรวบรวมวัตถุดิบจากสัตว์อสูรและจัดการเผาซากศพจากนั้นก็ใช้เครื่องหอมพิเศษเพื่อปกปิดกลิ่นคาวเลือด นอกจากนั้นพวกเขายังนำเนื้อของสัตว์อสูรมาย่างกินเป็นอาหารกลางวันเจียงอี้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่แค่อ่อนเพลียจากการใช้เจตจำนงสังหาร หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเขาก็เข้าสู่ห้วงสมาธิเป็นเวลาสองชั่วโมงก่อนที่จะฟื้นตัวเป็นปกติเมื่อเจียงอี้มั่นใจแล้วว่าเขาสามารถกลับไปสู้ต่อได้อีกครั้ง เฉียนว่านก้วนก็ให้เฉียนคุณเผาอำพันทะเลเพื่อใช้หลอกล่อสัตว์อสูร ตามคำอธิบายของจ้านอูซวงสัตว์อสูรระดับต่ำเหล่านี้มีสติปัญญาเพียงเล็กน้อยและง่ายต่อการถูกดึงดูดโดยกลิ่น เช่นกลิ่นของเลือดหรือกลิ่นของอำพันทะเลแน่นอนว่าเฉียนว่านก้วนย่อมใช้เครื่องหอมชั้นยอดที่สามารถกระจายกลิ่นได้ไกลถึงสามสิบกิโลเมตร เจียงอี้ไม่ได้ไถ่ถามเฉียนว่านก้วนว่าอำพันทะเลเหล่านี้มีมูลค่าเท่าใดนับตั้งแต่ที่เจ้าอ้วนเลือกที่จะไม่พูดเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย จ้านอูซวงก็เปลี่ยนความคิดที่มีต่อเขาอีกครั้ง นายน้อยเกือบทุกคนจากตระกูลใหญ่ไม่ชอบการสุงสิงกับคนของตระกูลเฉียนเพราะว่าคนเหล่านี้ฉลาดเกินไป พวกเขากลัวว่าวันหนึ่งพวกเขาอาจจะถูกหลอกไปขาย เพราะอย่างไรเสียตระกูลเฉียนก็ขึ้นชื่อเรื่องความโลภ เห็นได้ชัดว่าเฉียนว่านก้วนไม่ใช่คนประเภทนั้นบางทีคงเป็นเพราะเขามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและมองเห็นประโยชน์ระยะยาว หลังจากที่อยู่ด้วยกันมาเป็นเวลาหนึ่ง จ้านอูซวงก็เพิ่งนึกได้ว่าเจ้าอ้วนผู้นี้ไม่เคยพูดถึงเรื่องเงินทองเขามักจะเข้ามามีส่วนร่วมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหรือการชดใช้คืนใดๆเรื่องนี้เองที่ทำให้เขาได้รับมิตรภาพจากเจียงอี้และจ้านอูซวง เสียงคำรามของสัตว์อสูรดังสนั่นไปทั่วทั้งผืนป่าเจียงอี้ก้าวออกมาขณะเดียวกันผู้คุ้มกันลับทั้งสองต่างก็เดินออกมาจากห้องของพวกเขาเช่นกัน ครั้งนี้เฉียนคุนใช้อำพันมากกว่าเดิมจึงทำให้ดึงดูดสัตว์อสูรมามากขึ้น มันอาจจะมากกว่าร้อยตัวเสียอีกในเวลาเดียวกันจากระยะไกลเหยี่ยวที่มีขนาดลำตัวยาวกว่าสามเมตรกำลังบินตรงเข้ามา อูซวง ว่านก้วนเหยี่ยวตัวนี้ไม่เลวเลยข้าคิดว่ามันจะต้องเป็นสัตว์อสูรระดับสองขั้นสูงแน่ๆทำไมถึงไม่จับมันมาฝึกเสียละคิ้วของเจียงอี้เลิกขึ้นขณะที่หันไปถามเฉียนว่านก้วนและจ้านอูซวงด้วยการพึ่งพาพลังของเจตจำนงสังหารการฝึกสัตว์อสูรก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปมันอ่อนแอเกินไปข้าไม่สนใจจ้านอูซวงตอบพลางส่ายศีรษะข้าก็ไม่เอาหากว่าเป็นมังกรข้าอาจจะรับมาพิจารณาแต่กับเหยี่ยวตัวนี้มันยังดีไม่พอเฉียนว่านก้วนกล่าวด้วยสายตาอันเฉียบคมของเหยี่ยวมันสามารถมองเห็นพวกเขาได้อย่างชัดเจนปีกอันใหญ่โตของมันกระพืออยู่กลางอากาศและโฉบเข้ามาใกล้มันกระจายกลิ่นอายอันดุร้ายออกมาและจับจ้องไปยังร่างอันอ้วนท้วนสมบูรณ์ของเฉียนว่านก้วนราวกับอาหารอันโอชะตายซะเจียงอี้คำรามพร้อมกับปลดปล่อยเจตจำนงสังหารเขากระทืบเท้าและกระโจนเข้าหาเหยี่ยวยักษ์กริชสีแดงที่ส่องประกายแสงสีดำกรีดเฉือนไปที่กะโหลกศีรษะของมันในทันทีหลังจากที่สัมผัสได้ถึงเจตจำนงสังหารกลิ่นอายอันดุร้ายก็ถูกดึงกลับไปดวงตาอันใหญ่โตของเหยี่ยวเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนกและต้องการที่จะหลบหนีกริชสีแดงเลือดแทงลึกลงไปในหัวกะโหลกของเหยี่ยวยักษ์แต่เจียงอี้ก็คิดไม่ถึงว่ากะโหลกของมันจะแข็งขนาดนี้กริชของเขาแทบจะกระเด้งกลับออกมาหลังจากที่แทงเข้าไปได้เพียงไม่กี่เซนติเมตรเจียงอี้ใช้มือคว้าไปที่ลำคอของเหยี่ยวยักษ์ขณะที่มันบินควงอยู่ในอากาศและใช้กริชในมือกระหน่ำแทงเมื่อยืนยันได้ว่ามันตายแล้วเจียงอี้ก็กระโดดออกมาและเปลี่ยนทิศทางไปยังสัตว์อสูรตัวอื่นแทน การสังหารหมู่ได้เริ่มต้นอีกครั้งแล้วลูกพี่โหดเหี้ยมเกินไปแล้วเขาดูคล้ายกับเครื่องจักรสังหารอย่างไรอย่างนั้นเฉียนว่านก้วนคร่ำครวญออกมาทางด้านของจ้านอูซวงก็ทำได้เพียงถอนหายใจเขากำลังจินตนาการว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนหากพวกเขาไม่ใช่เพื่อนกันแต่เป็นศัตรูหลังจากที่ผ่านไปไม่นานสัญญาณไฟก็ถูกยิงขึ้นฟ้าจากทางป่าที่อยู่ไกลออกไป เมื่อเฉียนคุณเห็นดังนั้นเขาจึงรีบมารายงาน ท่านประมุขน้อยดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ พวกเราจะทำยังไงดีขอรับ หุบเขาเมฆาทมิฬแห่งนี้ไม่ได้อยู่ในเขตของสำนักจิตอสูร ดังนั้นจึงมีนักล่าจำนวนมากที่เข้ามาเพื่อล่าสัตว์อสูร โชคดีที่เฉียนว่านก้วนได้สั่งให้คนคอยออกลาดตระเวนพื้นที่โดยรอบและให้ส่งสัญญาณทันทีเมื่อมีคนเข้ามาใกล้ ม่านตาของเขาหดแคบลงและตะโกนกลับไปด้วยความโกรธ ส่งสัญญาณกลับไปขอให้พวกนั้นบอกคนที่มาใหม่ถึงตัวตนของข้า แต่ถ้าหากว่าพวกมันยังกล้าเข้ามาอีกเช่นนั้นก็ฆ่าได้เลยโดยไม่ต้องเจรจา เฉียนคุนไม่กล้ารอช้าและรีบส่งสัญญาณกลับไปในทันที ในขณะเดียวกันจ้านอูซวงก็ลอบยกนิ้วให้ เขาต้องยอมรับว่าการดูแลความเรียบร้อยของเฉียนว่านก้วนนั้นมีประสิทธิภาพจริงๆเฉียนว่านก้วนยิ้มกว้างและไม่ได้กล่าวอะไรออกมา ท่าทางตรงไปตรงมาของเขาทำให้ดูน่าหมั่นไส้ยิ่งนัก หลังจากที่เวลาผ่านไปเจียงอี้ก็สังหารสัตว์อสูรตัวสุดท้ายเสร็จจากนั้นเจ้าอ้วนก็กล่าว เรียบร้อยแล้วพี่อูซวงเจ้ารีบลงมือเถอะลูกพี่เสียแรงไปเยอะเขาควรจะพักผ่อนได้แล้ว ถูกต้องสัตว์อสูรเกือบสองร้อยตัวถูกสังหารภายในวันเดียว วัตถุดิบที่ได้รับจากพวกมันคงมีมูลค่าหลายหมื่นตำลึงทองเลยทีเดียว หากใช้ความเร็วระดับนี้เกรงว่าคงจะใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งปีก็สามารถรวบรวมเงินสิบล้านตำลึงทองได้แล้ว จ้านอูซวงเองก็รับทราบถึงปัญหาของเจียงอี้แล้วเช่นกัน ความจริงด้วยสถานะของเขาการขอเงินห้าล้านตำลึงทองจากตระกูลก็สามารถทำได้ทันที แต่เขารู้จักนิสัยของเจียงอี้ดีจึงทำให้เขาสลัดความคิดนั้นทิ้งไป สิ่งที่จ้านอูซวงกำลังทำอยู่ในตอนนี้ก็คือการช่วยเหลือเจียงอี้ทางอ้อมจ้านอูซวงทะยานเข้ามาใกล้ร่างของอีกฝ่าย ทางด้านของเจียงอี้เองก็มองกลับไปด้วยสายตาอันดุร้ายแต่ก็บังคับให้ตัวเองหยุดเคลื่อนไหวจากนั้นก็ปล่อยให้จ้านอูซวงใช้สันดาบสับมาที่คอของเขาก่อนที่ร่างของเขาจะทรุดลงไปนอนกับพื้น ลงมือ ทันใดนั้นเฉียนว่านก้วนก็ส่งสัญญาณจากนั้นเหล่าสมาชิกตระกูลเฉียนต่างก็เริ่มทำงานและเคลื่อนย้ายซากศพของสัตว์อสูรพร้อมกับชำระล้างสถานที่ในเวลาเดียวกัน จากการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วของพวกเขาก็ทำให้เห็นได้ว่าคนเหล่านี้มีความรู้เกี่ยวกับสัตว์อสูรเป็นอย่างดี หากไม่มีพวกเขาอยู่และปล่อยให้เจียงอี้จัดการด้วยตัวเองมีหวังกลิ่นคาวเลือดที่เหลืออยู่คงจะดึงดูดสัตว์อสูรมาเพิ่มขึ้นและทำให้การล่าวุ่นวายกว่านี้เป็นแน่ เมื่อทำการเก็บกวาดและชำแหละซากสัตว์อสูรเสร็จเรียบร้อย เฉียนว่านก้วนก็ออกคำสั่งอีกครั้งนำวัตถุดิบเหล่านี้ไปยังเมืองจิตอสูรและขายในราคาที่ดีที่สุด เมื่อจัดการเรียบร้อยแล้วก็นำเม็ดยามังกรปฐพีมาให้ข้าด้วย หนึ่งพัน เม็ด นายน้อยผู้นี้เริ่มอยากจะบ่มเพาะพลังขึ้นมาแล้ว เม็ดยามังกรปฐพีจ้านอูซวงเพิ่งกลับมาจากการนำเจียงอี้ไปพักในห้อง เมื่อเขาได้ยินคำพูดของเฉียนว่านกวน ร่างของเขาถึงกับหยุดชะงักด้วยความประหลาดใจ ต้องรู้ก่อนว่าเม็ดยามังกรปฐพีเป็นเม็ดยาที่ดีที่สุดในบรรดาเม็ดยาระดับพิภพสมาชิกตระกูลเฉียนขึ้นชื่อเรื่องความขี้เกียจในเรื่องของการบ่มเพาะพลัง อย่างตัวของเฉียนว่านก้วนเองก็เป็นเพียงจอมยุทธขอบเขตชูติ่งขั้นที่หกแม้ว่าจะบ่มเพาะพลังมาเป็นเวลานานมันคงเป็นเรื่องตลกขบขันที่จู่ๆเขาจะตั้งใจบ่มเพาะพลัง เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการเตรียมเม็ดยาเหล่านี้ให้กับเจียงอี้ จ้านอูซวงจ้องมองเฉียนว่านก้วนด้วยสายตาแปลกพิกลขณะเอ่ยถาม เจ้าอ้วนเฉียน ทำไมเจ้าถึงเอาใจใส่เจียงอี้ดีเช่นนี้ เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าจะตกหลุมรักเขาแท้จริงแล้วเจ้าเป็นพวกชมชอบไม้ป่าเดียวกันใช่หรือไม่ เฉียนว่านก้วนตกตะลึงอยู่ชั่วครู่ แต่พริบตาเดียวดวงตาของเขาก็ส่อแววเจ้าเล่ห์ จากนั้นก็บิดตัวเล็กน้อยและแสร้งทำเป็นเขินอายก่อนที่จะกล่าวตอบท่าทางของเขาในตอนนี้ดูคล้ายกับสาวน้อยที่กำลังมีความรักยิ่งนักแหม พี่อูซวงละก็ ทำไมเจ้าถึงวิจารณ์ข้าเช่นนี้ล่ะ แม้ว่าข้าจะเป็นบุรุษแต่ข้าก็หลงใหลในผู้ที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีกล้ามใหญ่ๆ อย่างเจ้า เอาแบบนี้ดีไหมคืนนี้เจ้าก็มาหาข้าที่ห้องสิรับรองข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี โดยไม่ต้องกล่าวอะไรออกมาให้เสียเวลา จ้านอูซวงก็ใช้ขาอันใหญ่โตของเขาหวดใส่ร่างของเฉียนว่านกวนและส่งเขาลอยกระเด็นออกไป
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ